สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมป๊อบเซียนะครับ อ่าผมคุยคุณลุงผมรู้สึกว่าคุณลุงนะครับอ่า ชีวิตแกมีแกให้จริงๆนะฮะพอดี หมวกผมนะได้ที่โรงพยาบาลรามาครับผมไปทำบุญที่โรงพยาบาลรามามานะฮะใบนี้ก็ทำบุญได้ประมาณจำไม่ได้เท่าไหร่ ก็จะเขียนคำว่า คำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณลุงนะฮะ นะเพื่อนๆเห็นคุณลุงพูดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะฮะแกมีให้จริงแล้วก็โฮมสเตย์แกเนี่ยถูกจริงๆครับจอดรถฟรีนะครับเพื่อนๆ มาที่นี่นะครับมาเที่ยวไม่ค้างคืนก็มาฝากรถกับลุงได้ฟรีนะครับ
ครับ
อ่าคุณลุงครับผมให้ลุง
ครับ เดี๋ยวเขามอบหมวกให้เป็นของขวัญนะ
<laughs> ครับ
ขอให้คุณโชคดีนะ
ครับผม
ธุรกิจทุกอย่างไม่ว่าหน้าที่การงานขอให้เจริญสมหวังดัง
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม ครับผม
ทุกที่คิดมาทุกอย่างให้สำเร็จทั้งหมดนะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับลุงสวัสดีครับขอทุกคนได้รับทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับ ผมขอบสูงเลยเป็นปฐมฤกษ์เลย
ครับ <laughs> เช่นกันครับคุณลุง
ครับ
โอ้อะไรหล่นเนาะ ครับผมผมป๊อบเซียนะครับเที่ยวลืมแก่นะครับอย่าลืมนะครับเรื่องความศรัทธานะครับจิตวิญญาณมนุษย์ต้องมีความศรัทธานะครับ นะครับ ศรัทธาตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็ แบ่งปันให้ผู้อื่นนะครับสวัสดีครับผมป๊อบเซียเที่ยวลืมแก่